โอเคครับ การปะทะกันแบบจัดเต็มตั้งแต่ความมันรอบด้านไปจนถึงจักรวรรดิระดับกาแล็กซี่ที่ทรงพลัง มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้เราจะพูดถึงการเผชิญหน้าระหว่างชาววิลทรูไมต์กับชาวครี แน่นอนว่าวิลทรูไมต์มาจาก Image Comics ส่วนครีนั้นมาจาก Marvel Comics เริ่มกันที่วิลทรูไมต์ก่อนพวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์โบราณที่ก้าวร้าวสุดขีดถูกปรับแต่งพันธุกรรมมาเพื่อการพิชิตโดยเฉพาะ พลังเหนือมนุษย์ความเร็วความทนทานการบิน และความสามารถในการฟื้นฟูร่างกายเป็นมาตรฐานของชาววิลทรูไมต์ทุกคน แม้แต่ชาววิลทรูไมต์ที่อ่อนแอที่สุดก็สามารถกวาดล้างกองทัพทหารธรรมดาได้ทั้งกอง พวกเขามีกองทัพที่ขยายอำนาจอย่างโหดเหี้ยม พูดได้เลยว่าพวกเขาเกิดมาเป็นอาวุธมีชีวิต พวกเขาเกือบจะพิชิตจักรวาลได้ทั้งหมดแล้ว และการล่มสลายของพวกเขาก็มาจากสงครามกลางเมืองกับโรคระบาด ไม่ใช่ภัยคุกคามจากภายนอก ทีนี้มาดูฝั่งครีจากมาเวลกันบ้างครีเป็นจักรวรรดิที่เน้นทหาร และมีเทคโนโลยีล้ำสมัยควบคุมอาณาเขตกว้างใหญ่ในอวกาศ แม้ว่าครีแต่ละคนจะมีร่างกายแข็งแกร่งกว่ามนุษย์แต่พวกเขาก็ไม่ได้เหนือมนุษย์ ในระดับเดียวกับวิลทรูไมต์เทคโนโลยีของพวกเขาน่ากลัวมาก ทั้งอาวุธพลังงาน ยานอวกาศไบโอเทคโนโลยีขั้นสูง และกลยุทธ์สงครามที่ชาญฉลาด พวกเขามีจำนวนมหาศาลโครงสร้างพื้นฐานระหว่างดวงดาว และพันธมิตรที่ร่วมมือกัน นักรบของพวกเขาอย่างโรแนนก็แข็งแกร่ง แต่แม้แต่พวก Accuser อย่างโรแนนเองก็ไม่สามารถสู้กับวิลทรูไมต์แบบตัวต่อตัวได้ แต่ถ้าต้องสู้กันในสงครามแบบตรงๆใครจะชนะ วิลทรูไมต์จะบดขยี้ฝ่ายตรงข้ามแบบไม่เหลือซาก ด้วยความโหดเหี้ยมและพลังดิบครีอาจจะเป็นทหารที่แข็งแกร่ง แต่พวกวิลทรูไมต์นั้นเหมือนกับยักษ์ย้ายเหล็ก ในระดับเดียวกับคริปโตเนียน แม้แต่หน่วยวิลทรูไมต์ระดับกลางไม่กี่คนก็สามารถฉีกกองเรือครีให้แหลกและเปลี่ยนเมืองใหญ่ ให้กลายเป็นซากปรักหักพังได้ คือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ระยะประชิดแบบไหนวิลทรูไมต์ก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเทคโนโลยีเลย พวกเขาสู้กันตัวต่อตัวได้ และนั่นก็เหนือกว่าเทคโนโลยีทุกอย่าง โรคภัยหรือจุดอ่อน ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่เคยหยุดวิลทรูไมต์ได้อาจเป็นสิ่งที่ครีนำมาใช้ได้ พวกเขาฉลาดและสามารถดัดแปลงอาวุธชีวภาพได้อย่างรวดเร็ว อาจจะเป็นจุดนี้แหละที่ใช้ได้ผล ครีจะสามารถใช้กลยุทธ์ลับๆได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ พวกเขามีแม่ทัพที่ฉลาดหลักแหลม และมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี แต่พวกเขายังเคยลำบากกับสครัลและแม้แต่ฮีโร่ของโลกเองก็ยังสามารถต้านทานพวกเขาได้ แต่ถ้าต้องเจอกับวิลทรูไมต์กลยุทธ์ของพวกเขาก็ไม่มีความหมายอะไรเลย เพราะฉะนั้นงานนี้วิลทรูไมต์กินขาดตั้งแต่ต้นจนจบ ครีอาจจะถ่วงเวลาไว้ได้บ้างนะด้วยอะไรบางอย่างแบบว่า แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องโดนเหยียบย่ำโดยวิลทรูไมต์ที่โหดเหี้ยมอยู่ดี